สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ วันนี้จะมาป้อนออเดอร์นะคะของคุณแม่นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ช้างนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมานะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ กิ๊กขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่จ๋าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณแม่หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ช้างมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่จ๋าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณคุณแม่ที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่เหลือกินเหลือใช้นะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ คุณแม่จ๋าประกอบกิจการการงานอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะกุ๊กกิ๊กกำลังเลิกงานนะคะ ตอนเย็นเนาะนะคะ แม่จ๋าได้ทานผลไม้หวานๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ <coughs> ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะกุ๊กกิ๊กกินไปด้วยสายพัดหนูไปด้วยนะคะ มีความสุข <laughs> ขอบคุณนะคะ แม่จ๋าขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ช้างเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะ ขอบคุณ